มีข้าวมาฝากประชาสัมพันธ์กันสักคิดค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคลังเลือดม.อ. นะคะขาดแคลนกรุ๊ปเลือดนะคะ ก็เลยอยากเชิญชวนค่ะ ให้ไปบริจาคโลหิตนะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยขาดแคลนทุกกรุ๊ปเลือดเลยค่ะ ตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าคลังเลือดม.อ. เนี่ยขาดแคลนโลหิตทุกกรุ๊ปเลยนะ โดยเฉพาะกรุ๊ป A เนี่ยค่ะ ก็เลยขอเชิญชวนคนที่มีสุขภาพดี ไปรวมกันบริจาคเลือดค่ะหน่วยคลังบริจาคได้ที่หน่วยคลังเลือดและเวชศาสตร์ และก็บริหารโลหิตโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะ ซึ่งเขาจะเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลาตี 8 ครึ่งไปจนถึงตี
ครับ
4วันเย็นค่ะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ใครไม่สะดวกวันจันทร์ถึงศุกร์นะเสาร์อาทิตย์ก็ไปได้ค่ะแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยนะเขาจะให้บริการตั้งแต่เวลาตี 8 ครึ่งไปจนถึง 11:45 นาทีแล้วก็จะหยุดพักนะคะ แล้วก็ไปให้บริการอีกทีตอนเวลาบ่ายโมงตรงไปจนถึง4 โมงเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะใครที่มีสุขภาพดีร่างกายพร้อม ไปรวมบริจาคกันได้เพราะตอนนี้ต้องบอกว่าเลือดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยในการต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ
ใช่ ครับใครสิครับว่างเนาะเพราะว่าตอนนี้เขามีบริการเปิดบริการทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์รวมถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยนะครับไปบริการไปรับบริจาคโลหิตได้ที่โรงพยาบาลมอนะครับ
ใช่ ค่ะ